ถ้าแจกเงินนะถ้าแจกเงินเขาบอกว่า จะขยายตัวได้เท่าไหร่ไม่แจกเงินจะขยายในตัวได้ ถ้าแจกเงิน
ถ้าแจกเท่าไหร่
ขยายตัวได้ 3.8 ถ้าไม่แจกเงินขยายตัว 3.2 ปีหน้านะปีหน้า
อันนี้คาดการณ์ว่านะ
คาดการณ์ใช่
เฮ้ยแบงค์ชาติเขาเคยตั้งไว้ 4.4 นะ
อ่า
โอ้เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เหลือตอนนี้เหลือปีหน้าเหลือ 3.2 แล้วถ้าไม่ทำอะไรอ่ะ
ขนาดแจก500,000 ล้านเนี่ยนะ
ถ้าแจกเป็น 3.8
นั่นสิไอ้แจก500,000 ล้านเนี่ยเดิมแบงค์ชาติเคยบอกว่าจะโต 4.4 นี่ลดแล้วล่ะ
ตอน ลดละเหลือ 3.8
แสดงว่าเขาไม่เชื่อไอ้ตัวคูณอะไรนี่สิ
ตัวคูณอาจจะเท่าคือตอนนี้ ถ้าฟังจากแบงค์ชาติน่าสนใจนะ คือแบงค์ชาติให้โครงการกระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ย มีมูลค่าเท่ากับการขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยร้อยละ 0.6
เท่านั้นเอง
ใช่
ไม่ถึง 1%
ไม่ถึง 1% ร้อยละ
0.6อ่ะ
0.6 คุณลองคำนวณดูว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่จริงๆก็ได้
ใช่ก็คูณเข้าไป 0.6 คูณ
อืม
500,000 อ่ะ
ไม่ 0.6 คูณ17 ล้านล้านบาทเพราะอันนั้นคือ
อ๋อโอเค
0.6 ของ GDP
GDP
มันจะเป็นกี่เท่าเดี๋ยวคืนนี้ไปทำการบ้านให้
อ่า
เดี๋ยวนะ แต่ว่า